ราย นะครับภาคการเกษตรเราต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ ไม่งั้นเกษตรกรก็จะอยู่อย่างนี้ชีวิตพี่น้องเกษตรกรซึ่งเราเพิ่งมอบสิ่งดีให้เป็นของขวัญพี่น้องเกษตรกรนะครับแต่มีบางสิ่งที่มันล่าช้า เราในฐานะเป็นเจ้ากระทรวงรับผิดชอบตรงนี้โดยตรง นะครับเป็นจุดเชื้อเป็นคนที่เริ่มสารตั้งต้นในการจับกุม นะครับกวาดล้างเราประกาศทำสงครามสินค้าเถื่อนซึ่งเป็นนโยบายของผมเอง นะครับผมก็ต้องติดตามก็เป็นเรื่องปกติที่เจ้ากระทรวงต้องถาม เจ้ากระทรวงต้องถามกับเจ้ากระทรวง นะครับไม่ถามระหว่างเจ้ากระทรวงก็จะไปถามใคร
รัฐมนตรีค่ะเรื่องครม.สัญจรที่จะไปพะเยาค่ะตกลงได้สรุปวันวางกรอบ
เนื่องจากวันที่ 12 13 กรมสมเด็จพระเทพท่านเสด็จไปรับพระราชทานปริญญาบัตร งั้นเราต้องขยับออก อาจจะเป็นปลายเดือนกุมภา ครับใคร
ก็คือยังอยู่เดือนกุมภาใช่ไหมคะ
ไม่กุมภาก็ไม่เกินวันที่5 มีนาประมาณนั้น น่าจะสรุปเรียบร้อยหมดแล้ว ครับ
ก็เห็นว่าท่านนายกจะมีลงชายแดนภาคใต้ช่วงเดือนกุมภาด้วยอะค่ะ
ก็เดี๋ยวในเรื่องของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนื่องจากว่าหลังจากที่นะครับเกิดเหตุการณ์อุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่ในรอบ50 ปี นะครับซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งผมลงพื้นที่เอง ก็ได้รับทราบข้อมูลทั้งหมดว่าพี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ประสบปัญหา
ครับ
เราต้องฟื้นฟูพวกเขาให้ได้นะครับภาคการเกษตรเราลงอยู่แล้วแต่ว่าท่านนายกท่านอยากจะลงไป นะครับอาจจะมีการประชุมครม.สัญจรนะครับที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่มั่นใจว่าจังหวัดไหนหลังจากพะเยา
รถที่ขอซ่อมเรื่องหมูเถื่อนหน่อย
จ้ะ
เรื่องหมูเถื่อน ตอนนี้เนี่ย
ไม่ใช่เรื่องหมูเถื่อนอย่างเดียวตอนนี้ฝากประชาสัมพันธ์ซึ่งรองโฆษกรัฐบาลได้ให้ข่าวไปแล้วว่าหลังจากที่เราปราบสินค้านะครับที่ผิดกฎหมาย ที่ลักลอบนำเข้าสู่ราชอาณาจักรอย่างผิดกฎหมายอย่างเอาจริงเอาจัง สิ่งที่เราเห็นเป็นประจักษ์คือราคายางณวันนี้พุ่งไป6กิโลกรัมละ62 บาทแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็อยากให้พี่น้องสื่อมวลชนนำเสนอต่อสังคมด้วยนะครับ อย่างเรื่องหมูเป็นเรื่องสำคัญที่ผมเองในวันที่ 18 กันยายนผมประกาศนโยบายว่าผมจะประกาศทำสงครามกับสินค้าเถื่อน นะครับนั่นเป็นสารเริ่มต้นจากผม แล้วก็ท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์ท่านนี้ก็เป็นบุคคลที่เริ่มนะครับในการสตาร์ทอัพในการปราบปรามหมูเถื่อน นะครับทำไปทำมากับกลายเป็น กำลังจะเป็นผู้ต้องหาซึ่งผมก็ตั้งข้อ สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับขอให้เจ้าหน้าที่ ที่นะครับขอความร่วมมือจาก เราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรมปศุสัตว์กรมประมง และกรมวิชาการเนี่ยที่ได้ข้อมูลไปเอาข้อมูลไปใช้อย่าเอาข้อมูลจากแหล่งอื่นที่มิได้มีการกลั่นกรองนะครับนี่ผมติงแค่นี้เอง เราเอาข้อมูลจากแหล่งอื่นมาผสมมาประกอบได้แต่อย่าเป็นข้อมูลหลักข้อมูลหลักเราต้องดูว่าเอกสารจากกรมปศุสัตว์เป็นยังไงกรมประมงเป็นยังไง กรมวิชาการยังไงกรมศุลกากรเป็นยังไง นะครับเรื่องสำคัญตรงนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน เราอย่าตกเป็นเครื่องมือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับเอามาห้ามหัดกันเหมือนในอดีตที่ดีเอสไอถูกกล่าวหามานะนี่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนซึ่งผมถือว่ากระทรวงยุติธรรมกับกระทรวงเกษตรเป็นกระทรวงพี่กระทรวงน้องที่เราคุยกันมาโดยตลอดเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ แล้วสิ่งสำคัญที่สุดผมได้รับบัญชามาจากท่านนายกรัฐมนตรีให้เอาจริงเอาจังเรื่องนี้ นะครับเราเป็นเจ้ากระทรวงอยู่เราจะนิ่งเฉยไม่ได้ นะครับ
ได้หารือกับท่านทวีในฐานะกำกับดูแล DSI บ้างไหมคะ
เราคุยกันเกือบทุกวันนะครับแล้วก็เข้าใจกันดี บางเรื่องบางราวเนี่ยครับ ถ้าลูกน้องผมผู้ใต้บัญชาผมนะครับ over action ล้ำเส้น ผมก็ต้องตักเตือนเป็นเรื่องปกติ ขณะเดียวกันในฐานะที่เราเป็นตัวแทนของรัฐบาล นะครับเราก็มี ความชอบธรรมที่จะตักเตือนหน่วยงานรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นกระทรวงไหนก็ตาม นะครับก็เป็นเรื่องปกติการทำงาน นะ
ที่ครับเลขาอีกเรื่องหนึ่งเห็นทางสวจะขอเปิดอภิปรายแบบไม่ลงมติเนี่ยครับมองว่ามันเร็วไปไหมครับเพราะว่ารัฐบาลเพิ่งทำงานได้ไม่กี่เดือน
ครับ คือ เราต้องย้อนกลับไปดูว่าเร็วหรือช้าเนี่ยมันอยู่ที่เหตุและผลจะอภิปรายเรื่องอะไรนะครับ และกรอบ อายุนะครับการดำรงตำแหน่งของ วุฒิสมาชิกมันเหลือไม่กี่เดือนแล้วเราก็ต้องเข้าใจทุกฝ่ายนะครับแต่ว่า เนื้อหาสาระเนี่ยเรายังไม่เห็น นะครับว่าจะอภิปรายเรื่องอะไร มันเป็นกรอบภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยเราไม่ว่ากัน
มีการอภิปรายกระทรวงเกษตรเราก็ตอบได้ทุกเรื่องใช่ไหมพร้อมที่จะตอบทุกเรื่อง
ผมมาทำงานเดือนนี้เป็นเดือนที่4ผมมาแก้ปัญหาผมมาทำความสะอาดบ้าน ผมทำแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแก้ปัญหาในภาวะฉุกเฉินหรือภาวะเร่งด่วน หรือการแก้ปัญหาเรื่องปากเรื่องท้องพี่น้องประชาชน เมื่อวานก็ถึงไปทำประวัติศาสตร์ให้กับพี่น้องวงการเกษตร นะครับมอบโฉนดให้กับคนไทยทั้งแผ่นดิน
ไป
นะครับ
มอง
งั้นเราจะไปกลัวอะไรถ้าจะถูกอภิปรายการฟังนะครับรับฟังข้อมูลจากฝ่ายที่เขาเห็นต่างจากเรามันเป็นกระจกเงาที่เราจะต้องมาปรับปรุงการทำงานของเรา เราจะไปมองว่าเขาเป็นศัตรูนะครับจะสังเกตเห็นว่าการ มอบโฉนดเพื่อที่ดินเพื่อการเกษตรครั้งนี้ เห็นว่าพี่น้องสสไปร่วมงานทุกพรรคไม่ว่าพรรคใดก็ตามไม่ว่าฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลมันแสดงเห็นว่าอะไรก็ตามที่มันเกิดประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองและพี่น้องประชาชน คนคอการเมืองนะครับไม่ขัดขวางกันและกัน
มองว่าถ้าเกิดมีการหยิบยกเรื่องหมูเถื่อนมาอภิปรายเนี่ยจะเข้าตัวกับพรรคฝ่ายค้านเองไหมครับ
ผมไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เพราะว่า เรามานี่เราประกาศทำสงครามกับหมูเถื่อน แล้วจะอภิปราย รัฐบาลในเรื่องการปราบปรามหมูเถื่อนเนี่ยเรามันก็ดูกระไรเวลา แล้วผมประกาศชัดเจนว่าไม่ว่าคนจะรู้จักผมไม่รู้จักผมนะครับใกล้ชิดยังไงหากละเมิดกฎหมาย และมาทำลายวงจรนะครับภาคการเกษตรผมไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้น นะครับไม่งั้นถ้าผมนะครับมีการยกเว้น นะครับมีการเกื้อกูลนะครับมีการโปรเทคคนที่กระทำความผิดกฎหมายผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขออภัยมาไม่ทันช่วงแรก
ไม่เป็นไรพี่รอน้องได้
โอ
เอ้
ยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
เอาไม่ตีลงไปนอนสองจังหวัดใต้กันมาเยอะเลย
คนตากใบ เกิดพะเยาแต่อยู่ตากใบ
อย่างนี้หนู
เออใช่ก็กลับขึ้นเหนือ
โอเคนะ
ค่ะ
เนี่ยท่าน
ครับ